หนึ่งในเหตุผลนะคะที่ควรจะตัดดอกไม้อวบน้ำนะคะก็คือ นี่ ก็คือเขาจะดึงดูดนะคะ ให้แมลงแล้วก็ศัตรูพืชมาทำลายนั่นเอง นี่ค่ะตัวอย่างนะคะ Aphids ค่ะ หรือเพลี้ยดำค่ะ กินน้ำนะคะ ที่ก้านดอกแบบนี้ นี่นะคะ เพลี้ยแป้งสีดำนะคะ หรือ Aphid มากินน้ำหล่อเลี้ยงนะคะซะเหี่ยวเฉาเลย ตอนแรกนะคะว่าจะเก็บเอาไว้ดูดอกสวยๆ แต่ ไม่สวยซะแล้ว ถ้าปล่อยไว้นะคะ ก็อาจจะลุกลามไปต้นอื่นได้นะคะ และก็จะมีมดด้วยค่ะ มีเพลี้ยที่ไหนมีมดที่นั่นนะคะ มดจะมากิน น้ำนะคะ จากตัวเพลี้ย แล้วก็จะทำให้ลุกลามไปที่ต้นอื่นได้ เพราะฉะนั้นวันนี้มาตัดดอกทิ้งกันดีกว่าค่ะ ใช้กรรไกรคมๆและสะอาดนะคะ แล้วก็ตัด ชึบ แล้วก็ทิ้งถังขยะไปเลยค่ะ เขาจะได้ไม่แพร่กระจายไปยังต้นอื่นนะคะ และหลังจากตัดมาแล้วนะคะ ถ้ารู้สึกเสียดายก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ นี่หาภาชนะนะแก้วหรือขวดโหลหรือแจกัน ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะ น้ำก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็วางน้องเสียบๆไปแบบนี้ แล้วก็นำไปวางตกแต่งประดับบ้านนะคะ เขาก็อยู่สวยๆแบบนี้ได้เป็นเดือนๆเลยค่ะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำ สวัสดีค่ะ